โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่กับ อุปกรณ์พิเศษอีกแล้วนะครับก็คือเก้าอี้อลูมิเนียมพับได้นะครับก็คือของแบรนด์ Naturehike นะครับตัวนี้จะเป็นเก้าอี้ที่ super lightweight คือน้ำหนักเบามากๆนะครับตัวนี้น้ำหนักเขาเคลมอยู่ที่ประมาณ1กิโล นิดๆเท่านั้นเองเหมาะสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะอันนี้ผมเอาเจ้าเวฟมาเข้าฉากนะครับก็คือให้เห็นเลยว่า กล่องขนาด SH42 เนี่ยซึ่งเป็นกล่องขนาดแบบราคาประหยัดของมอเตอร์ไซค์ในการเดินทางเนี่ยเจ้าเก้าอี้ตัวนี้มันก็สามารถเก็บอยู่ในกล่องได้อย่างสบายแบบนี้เลยเห็นไหมครับพื้นที่เนี่ยพอดีกับตัวกล่องใครที่ใช้ SH42 อยู่หรือว่ากล่องรถที่มีขนาดประมาณสัก40 ลิตรเนี่ย เก้าอี้ตัวนี้ขนาดความยาวหนักเบาแล้วก็ขนาดเล็กพกพาง่ายหรือเพื่อนๆจะเอาไปมัดกับหน้ารถ Honda Wave ก็ได้นี่ ขนาดเท่านี้เองเห็นไหมครับว่าขนาดมันไม่ใหญ่เลยเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาความสวยงามของเก้าอี้พับได้ของ Naturehike ตัวนี้กันตัวนี้ผม present เลยผลิตภัณฑ์นี้ของดีจริงๆโอเคครับมันมาอยู่ในแพ็กเกจที่น่ารักแบบนี้นะครับเวลาแกะออกมาเนี่ยข้างในนะครับก็จะคือเปิดออกมาเพื่อนๆจะเจอตัวผิวเก้าอี้ที่เป็นผ้าที่เรานั่งนะครับมันจะถูกห่อด้วยตัวโครงเหล็กข้างในที่มันเป็นตัวฐานนะครับหูเป็นไงยาวนะครับเป็นเก้าอี้ตัว ใหญ่นะครับแล้วก็นี่คือตัวแผ่นนอนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูสิ่งที่อยากให้โชว์คือ ตัวนี้ครับเป็นอลูมิเนียม7075จะเห็นอุ้ยโอ้ยเขานะ เป็นอลูมิเนียม7075นะครับตรงนี้จะเห็นว่าแข็งแรงมากนะครับใครที่เล่นพวกอุปกรณ์อลูมิเนียมจะรู้ว่าน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงแล้วให้เฉดสีเขาสวยมากคือเป็นสีแดง แล้วก็ตัดกับเทาแล้วก็มีน้ำเงินแล้วก็มีเงินสีเงินนะครับเป็นเทาแดงเงินนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะสวยงามมากแล้วก็ประกอบง่ายมากเดี๋ยวลองดูครับก็จับมันออกมานะครับบิดบิดเบี้ยวๆนะครับเหมือนเก้าอี้พับทั่วไปนะครับมันจะมีตัว เห็นไหมครับมันจะ auto แก๊ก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 ของมันเสร็จโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะต่อได้แล้วใช้เวลาไม่นานมากนะครับในการใช้งานเนี่ย เห็นไหมปุ๊บ ตัวล่างขึ้นมาปุ๊บตัวนี้เสียบ ลักษณะคล้ายกับลักษณะของเสา tarp เวลาที่เราไปกางเต็นท์ camping นะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านะ ขาด้านล่างนะครับก็จะเป็นมีตัวกันลื่นที่เป็นยางตรงนี้ด้วยตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวยางกันลื่นนะครับก็เอาไว้เวลานั่งนะครับก็จะไม่ลื่นนะครับแล้วก็รูปทรงเป็นอลูมิเนียมสวยงามแบบนี้นะครับตัวนี้เสาอยู่สูงมาก ตัวที่เป็นผ้าเก้าอี้นะครับ ตัวนี้ ผ้าเก้าอี้ตัวนี้ก็มีน้ำหนักเบานะครับ ดู ตัวที่สวมตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ แล้วตัดเย็บพับดีมากค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วบริเวณนี้ก็เป็นนี่เป็นโลโก้ของเขานะ ในนี้จะมีเหมือนแผ่นพลาสติก ผมไม่แน่ใจว่าอลูมิเนียมหรือพลาสติกนะเพราะมันอยู่ด้านในนะครับ เป็นเหมือนฟองน้ำบางๆ หุ้มอยู่กับแผ่นตรงนี้เพื่อให้มันเป็นโครง นะเวลาที่เรา นั่งที่หนุนหัวก็จะอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ ที่สำคัญคือมีรูระบายด้านหลัง ตรงนี้จะค่อนข้างนั่งแล้วเย็นหลังนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งกันนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็จะผมจะสวมจากด้านบนก่อนนะครับ สองด้าน เข้าตามล็อกปกติเลย ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ แล้วก็ตัวล่างอาจจะต้องง้างนิดนึงนะครับตัวนี้ มันเป็นอลูมิเนียมมันค่อนข้างที่จะ ง้างง่ายไม่ยากนะครับ เห็นไหม ใส่ไปบ่อยก็ชินครับ เสร็จแล้ว ว่านะเก้าอี้เสร็จแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวหยิบกล้องมาก่อน ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าเก้าอี้ Camping Naturehike นะ ตัวนี้เก้าอี้แบบพับได้นะครับ สุดยอดจริงๆ กางเนี่ยใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 2-3 นาทีก็เสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆหยิบออกมาก็ประกอบบ่อยๆก็จะชินนะครับ จะเห็นว่าชิ้นงานดีมากนะครับ ผ้าตรงนี้มีความเหนียวนะครับตัวนี้เขาเคลมว่ารับน้ำหนักของผู้ที่นั่งเนี่ยได้ประมาณ 150 กิโลเลยทีเดียวเชียว แล้วก็น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณกิโลนิดๆนะครับ ผมขอดูสเปคอีกทีนะ ไม่แน่ใจเพราะเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ก็ดูสิงานสวยนะครับ แล้วก็ดูมีชาติตระกูล <laughs> ที่สำคัญคือน้ำหนักเบามากมากเลยเพื่อนๆ น้ำหนักอยู่แค่โลนิดๆเนี่ย แล้วเวลาถือเราพับไปไหนมาไหนเนี่ย มันก็สะดวกที่สำคัญคือพอกางออกมามันตัวใหญ่มากนะ เดี๋ยวผมจะนั่งให้เพื่อนๆดูด้วยนะว่า นั่งแล้วคนอ้วนๆอย่างผมเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าชิ้นงานสวยงาม เวลามองก็ดูแบบมีราคานะครับ เพราะว่าเป็นอลูมิเนียม นะครับเป็นอลูมิเนียมนะ 7075 นะครับ แล้วก็เป็นเฉดสีสวย เป็นเหมือนรมดำเทาๆ แล้วก็แดง แล้วก็มีตัดกับหัวที่เป็นหมุด มีเนียมๆอันนี้นิดนึง ขาด้านล่างอย่างที่บอกนะครับ มีระบบ กันลื่นนะครับ เหมาะสำหรับคนไปนั่งตกปลาหรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้นั่งแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า ยาวมาถึงด้านหลังเลยนะ ตรงนี้จะเป็นค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูกันนะว่า มุมมองในการนั่งแล้วเป็นยังไง อันนี้ต้องบอกว่าตัวผมหนักประมาณ100กว่าโลนะ จะนั่งให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองนั่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวผมหนักประมาณ 110 กิโลนะ กับเก้าอี้ Naturehike Floating Aluminum มันจะค่อนข้างให้ตัวนะครับ เรานั่งแรกๆก็จะเสียวๆนิดนึง นะ อันนี้คือน้ำหนักตัว 100 นะครับ ก็ ขย่มได้สบายๆ เห็นไหมครับว่า ผมหนักเป็น100โลยังนั่งได้เลยนะครับ แล้วก็เวลานั่งก็ระวังนิดนึงมันจะหงายนะ เพราะแท่นล่างมันเล็กนี่ครับ นี่ผมยกขา นี่ อันนี้คือ 100 ผมหนักประมาณ110 โลนะฮะประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าผมยกขาแล้ว แต่ผมต้องจับไว้นะ เพราะมันเสียว นะครับ ก็แข็งแรง ปล่อยมือนะ เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่สายมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับเก้าอี้ตัวนี้ดูความสูงนะครับประมาณนี้แล้วก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่สายมอเตอร์ไซค์คันเล็กแล้วก็คนที่ตกปลาที่ต้องการ move ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย แล้วก็ซื้อกันไม่ได้บ่อยเนาะก็เลยแบบว่าแนะนำว่าคนที่อยากหาเก้าอี้ใช้ camping ทนๆ แบรนด์ดีๆมียี่ห้อแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็น Naturehike เก้าอี้พับได้นะฮะตัวนี้ราคาสนนราคาแล้วอยู่ประมาณพันนิดๆนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อนะเพื่อนจะบอกโหพันเลยเก้าอี้อะไรตัวเป็นพันแต่เราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆไงเราซื้อดีๆแล้วนั่งสบายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นานๆนะครับผมก่อนที่จะได้เจ้าตัวนี้ผมก็ไปดูแบรนด์อื่นมันก็อยู่ประมาณ700 800ที่มันจะมีลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่น้ำหนักตัวจะหนักกว่าแล้ววัสดุก็ไม่ใช่แบบนี้ฉะนั้นผมเลยเชียร์ว่า ถ้าจะซื้อของแบรนด์ดีๆเนี่ยมันก็จะใช้ได้นานขึ้นแล้วก็เวลาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวเนี่ยน้ำหนักมันเบาเวลาผูกมัดกับรถที่เป็นสายมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมเชียร์เลยมันก็จะทำให้เวลา รถเราเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำหนักที่เพิ่มมากมันก็ไม่ได้เป็นภาระของรถด้วยนะครับแล้วก็พับเก็บแล้วขนาดมันเล็กมัดหน้ารถก็ได้มัดกล่องท้ายก็ใส่กล่องเข้าไปในกล่องท้ายมันก็ สะดวกสบายนะครับและที่สำคัญคือ ของแบบนี้เวลาเราใช้เป็นเวลานานๆถ้าเราใช้ของที่มีคุณภาพเนี่ยมันก็อยู่กับเรานานแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อของธรรมดามาพอมันขาดพังก็ต้องทิ้งไปนะครับตัวนี้แบรนด์นี้ผมถือว่า ดีถูกใจนะครับแล้วก็ อันนี้นึงก่อน จะบอกว่ามันไม่มีข้อเสียอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า ตัวฐานที่ตั้งที่พื้นเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากเนี่ยซึ่งโอกาสที่มันจะพลิกล้มอย่างเงี้ยค่อนข้างง่ายนะครับฉะนั้นตอนที่เรานั่งเนี่ยเวลานั่งก็ดูศูนย์ถ่วงกันให้ดีนิดนึงอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันหนึ่งมันมีน้ำหนักเบาเนี่ยเวลามันตั้งโอกาสที่มันจะล้มเนี่ยค่อนข้างเกิดได้ง่ายเห็นไหมครับค่อนข้างที่จะต้องดูแลนิดนึงแต่มันก็เก้าอี้เนาะมันก็แค่เก้าอี้นะครับก็อย่าไปคิดเลยมากโอเคนี่ความสูงประมาณนี้นะครับ Naturehike ครับเก้าอี้พับได้ผมก็ถือว่า เป็น อีกหนึ่งตัวที่ เสียตังค์ถมมาอีกแล้วนะสำหรับสาย camping นะชอบแคมป์ชอบเดินทางพักผ่อนยกมันไปน้ำหนักเบาๆไปชิวๆอยู่ริมหน้าผาสักที่หนึ่งกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของคุณเท่ไปอีกนะครับสำหรับเจ้า Naturehike พบกันในคลิปต่อไปกับอุปกรณ์ที่จะหลอกป้ายยาเพื่อนๆนะครับถ้าถูกใจก็ลองไปกดลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ที่1นะครับก็หามาป้ายยานะผมจะไม่ยอมเสียตังค์คนเดียวผมต้องให้พวกคุณเสียตังค์ด้วยโอเคครับบ๊ายบายกับเก้าอี้ super lightweight ของ Naturehike พับได้อลูมิเนียม7075อะไรก็ไม่รู้แต่ดีโอเคครับผม